สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคนวันนี้ก็อาจจะ แปลกๆนิดนึงเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านนะทุกคน อาจจะ แสงมืดเสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยเออเดี๋ยวเราจะมาฟัง จะมา reaction เพลงใหม่ของ DICE ชื่อเพลงว่า Billionaire เออแบบมหาเศรษฐีอะไรแบบนี้เออโปรยเงินไปเลยหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนกับแมดด็อกจะเป็น center ด้วยใช่ไหมทุกคนปะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย ไป เฮ้ย โอ้โหอย่างเท่วิสีผมชีส นี่ นี่
ใครจะเป็นเศรษฐี
เมื่อกี้เห็นสร้อย
ใครมีรถขับ
เอ้ ย
ใครมีเงินเยอะไว้ใช้แล้วเธอไปวันวัน
โหทรงผมแมทก็ดีเปิดมาดีมาก
ใครมีทองเป็นล้าน
นี่จิ๋ว
งานไม่ทำนั่ง flex เรื่องเงินเรื่องเล็กนั่งแล้วแต่เช็คมันสบาย
โอ้โห โอโบอโปเมื่อกี้
อาจเป็นความลับที่เธอไม่รู้แค่เธอยิ้ม
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมา
You're my honey bear, think a billionaire,
หูโอโบลูกผม
I don't care แค่มีเธอแค่ก็
เอ้ยเท่ว่ะ
Billion billion
นี่ดูท่าดูท่า
กี่พันล้านเดียวฉันขอแค่มีเธอ
เออ
Billion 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 oh billionaire
นี่อเล็กอเล็ก
All day all night ก็คงจะ
เพลงสนุกอ่ะ นี่แมทอู้ชุดนี้ เอ้ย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  เฮ้ยเพลงนี้ดีมาก มันฟังง่ายดนตรีก็เพลินๆ โหเสียงเจ นี่มีเตเดเลียน เออชีต ชอบสีผมชีตมาก
อาจเป็นความลับที่
เออจีซัง นี่ใส่ตรงสายตา โหออโต้ ออโต้นี่เป็นคนแรปก็ได้ร้องก็ได้เนาะเสียงเพราะมาก โอ้โหพี่มิน นี่
ฉันขอแค่มีเธอ Billion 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 oh
เออเออแหมก็คนมันรวยอ่ะ
ก็คงจะ worth a billion
นี่ เฮ้ยเพลงนี้ชอบเสียงทุกคนเลย ชอบดนตรีมาก นางเอกก็สวยสุดๆนี่นี่ ชอบชุดสีส้มมากเลย เออ โอ้โห นี่แมทโคตรเท่เพลงเนี้ย เหมาะสมที่จะเป็น center มากเนาะ คนมันรวยคนมันหล่อเออ อ้าว ของหายเหรอ นี่ ชอบชุดสีส้มมาก โอ้โหแล้วชุดเข้ากับสีผมแมทดอกมาก ผู้หญิงเอาไปนานว่าแล้ว ชุดสูทก็เท่นะ โห เออว่าไงว่าไงว่าไงแหม เหมือนกับแบบว่า ไม่รู้ว่าเออ ตีโจทย์ถูกหรือเปล่านะเหมือนกับ เหมือนกับผู้หญิงอ่ะ ได้นางเอกอะได้สร้อยไปแล้วคราวนี้ แมทก็ให้ไปเลย อะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็เพื่อนๆก็เออแล้วแต่นะจะให้หรือจะยังไงก็แล้วแต่เงี้ย แต่ในเมื่อคนมันรวยอยู่แล้วอะเนาะ ถ้าเกิดถูกใจใครสักคนนี่ก็เปย์ไปเลยสายเปย์อะเรามันเศรษฐีเออใช่ไหม <laughs> ชอบมากทุกคน Billionaire Billionaire นี่ท่าท่า โปรยเงินแจกเงินอะไรบ้างนี่แหละเออเนาะคนมันรวย เพลงนี้แมดด็อกเป็น center นะทุกคน ชอบมากเปิดมาด้วยแมดด็อกเลย แล้วก็ ต่อด้วยจิ๋วใช่ไหม จิ๋วแล้วก็มาอาโป แต่ลูกโอโบผมยังมี ห่างๆเสียงยังมียังมีแบบ ลูกคออยู่นะเออชอบความเอกลักษณ์แล้วก็ รู้สึกว่าทำสีผมกันหลายคนอยู่นะเพลงนี้แต่ว่าสีผมแมดด็อกอะเข้าดูเข้ากับชุดสีส้มมาก เออ สีผมชีตเป็นอะไรที่ดึงดูดตามาก แล้วก็เสียงเจยังเท่อยู่เหมือนเดิม เสียงทุกคนดีมากอะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าโอโบลูกผมเพลงนี้ดูเออรู้สึกเท่มากเลยนะเออเขาดูเท่มาก เพลงเหมาะกับแมดด็อกอะ คือเขาดูมีเสน่ห์เพลงนี้ทุกคนเออเนาะ แล้วก็ชอบออโต้ ออโต้อะแบบ ไม่ว่าเขาจะแรปหรือเขาจะร้องก็คือเสียงเขาแบบเอ้ยดีอ่ะเออชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ดีทุกคนนะพี่มินอะไรใครก็ดีหมดเลยอเล็กอย่างเงี้ยเออเนาะ เออแล้วก็จีซังอืม จีซังก็ดีเพลงนี้ คือชอบทั้งดนตรีทั้งท่าเต้นทั้งแล้วก็มีเบรกแดนซ์อีกเออแล้วก็ชุดก็ดีทุกชุดนะทุกคนใครที่เห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ <laughs>